สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะผมเราจะพาท่านผู้ชมมาชม ข้อดีของการตัดแต่งทรงพุ่มของฝรั่งนะครับ มีผลดีอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับต้นที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี้อายุประมาณ 1 ปีแล้วนะครับต้นนี้เป็นเฟิร์นหงมี่ปลูกในบ่อปูนซีเมนต์นะครับ ผมได้ทำการตัดแต่งกิ่งเข้าไปนะครับไม่ให้ต้นเขาสูงนะครับ ครับท่านผู้ชมมาชมกันเลยครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าไอ้ความสูงของต้นฝรั่งเนี่ยไม่มีผลต่อการความดกของลูกนะครับเนี่ย ต้นนี้ผมวัดความสูงอยู่ที่ 135 เซนติเมตรนะครับ จากพื้นมาถึงปลายยอดนะครับ เห็นไหมครับ ผมเน้น จัดแต่งทรงพุ่มนะครับ ข้อดีคือ1นะครับ ป้องกันลมนะครับ เวลาลมพายุมาเนี่ยครับ เวลาต้นเขาสูงๆจะทำให้กิ่งเขาหักง่ายนะครับผม นะครับ ข้อดีเลย1คือกันลมนะครับ2คือ ดูแลรักษาง่ายนะครับ หยิบจับแต่งกิ่ง ห่อผลง่ายนะครับ เพราะความสูงแค่ 135 เซนติเมตรนะครับตัวนี้ ผมบังคับไม่ให้เขาสูงนะครับ เน้นทรงพุ่มนะครับ เห็นไหมตัวนี้ ถ้ากิ่งยาวๆผมทำการตัดปลายเขานะครับเขาจะแตกกิ่งใหม่ออกมานะครับ กิ่งใหม่ออกมาก็มาพร้อมกับช่อดอกชุดใหม่ แล้วก็ผลผลิตชุดใหม่นะครับเพียบเลยนะครับ นี่ครับ ต้องบอกว่ามีทุกรุ่นนะครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมชมแล้วก็สามารถนำไปตัดแต่งกิ่งฝรั่งที่สวนได้นะครับ ต้นไหนสูงๆนะครับ สามารถโน้มเอ็นแล้วก็ ตัดกิ่งที่ มีอายุเยอะแล้วนะครับ ข้อดีเขาก็จะแตกกิ่งใหม่แบบนี้นะครับพร้อมกับ ผลผลิตชุดใหม่นะครับ ดกๆกันเลยครับ นี่ครับต้นไม่สูงเลยนะ ความสูงของต้นนะครับไม่มีผลต่อความดกนะครับ ถ้าเราตัดแต่งดีนะครับดูแลเขาดี ให้ปุ๋ยให้น้ำดีนะครับเขาก็จะให้ผลผลิตที่ดีนะครับ นี่ครับ หลังจากตัดแต่งสุกปุ๊บก็จะมีกิ่งสาวออกมาใหม่แบบนี้แหละครับ ทรงพุ่มสวยนะครับ ไม่สูงเกินไปจัดเก็บง่ายนะครับ ติดผลดกอีกต่างหากนะครับ เพราะว่าการตัดแต่งกิ่งเนี่ย ช่วยในการเพิ่มผลผลิตนะครับ เมื่อเขาแตกกิ่งใหม่เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับผลผลิตชุดใหม่นะครับ นี่นะครับ ผมจะเน้นทรงต้นไม่สูงนะครับ ตัดแต่งกิ่งปุ๊บก็จะมีผลผลิตชุดใหม่ๆหลายรุ่นเลยนะครับ ทั้งดอกทั้งติดผลแล้วก็พร้อมกินเลยนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมท่านไหนดูแล้วก็สามารถนำไปตัดแต่งกิ่งได้นะครับทำให้ทรงพุ่มเขาสวยนะครับ ต้นไม่สูงนะครับเนี่ย ก็ทำให้ผลผลิตออกเยอะนี่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ต้นใหญ่ๆเลยครับ มีหลายรุ่นให้กินด้วยนะครับเห็นไหม ผลใหญ่แล้วเนี่ยตัวนี้ นี่ครับข้อดีของการตัดแต่งกิ่งนะครับ ทรงพุ่มสวยจัดเก็บง่ายนะครับกันลมได้ด้วยนะครับแล้วก็ ทำให้เขามีกิ่งสาวใหม่ๆออกมานะครับพร้อมกับผลผลิตชุดใหม่นะครับ ให้กินอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งปีนะครับ มีแต่ข้อดีนะครับผมอย่าลืมไปตัดแต่งกันนะครับใครมีต้นฝรั่งที่ไม่ค่อยออกดอกนะครับ ออกผลแล้วก็กิ่งอายุมากแล้วครับสามารถตัดแต่งกิ่งได้นะครับ จะได้ผลดีแบบนี้นะเห็นไหม ทั้งดอกทั้งผลเต็มกิ่งครับ ง่ายต่อการห่อผลจัดเก็บด้วยนะครับผม โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์นะครับสามารถแชร์คลิปได้นะครับผมสามารถแชร์คลิปกดติดตามกันได้นะครับ นี่ครับ ติดผลผลิตเพียบเลยติดผลเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีหลายรุ่นให้เราได้รับทานกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะผมขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ